กราบสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุคนที่เก่าเด้อครับเด้อมื้อนี้ สิพามาเบิ่งสวนข่าอีกสวนหนึ่งงามสุดงามครับพี่น้องสวนนี้สิบ่เคยแตะต้องบ่เคยสับหนอบ่เคยเฮ็ดหยังทั้งสิ้นครับ คือว่าเพิ่นสิปลูกไว้จะเป็นสายพันธุ์เป็นตาเอาไปปลูกเด้อครับพี่น้องสวนนี้อีกสวนหนึ่งก็ได้ ก็ในเครือข่ายเดียวกันเนี่ยของพ่อแปลงนี่แหละครับพี่น้อง สวนนี้สิอยู่บ้านหินลาดตำบลนาเรื่องอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าครับพี่น้อง ครับผมสิพามาเบิ่งความงามมองนี้พื้นที่มองนี้สิเป็นหินลูกรังเลยครับดินลูกรังคล้ายๆกับสวนที่ผมผ่านๆมาที่ผม เอาลงให้พี่น้องเบิ่ง ของพอแปลงคือกันนะครับเป็นสวนนี่เบิ่งใบแล้วครับสวยงามขนาดครับเขียวสด ลำก็งามครับพี่น้องสูงสูงสามเมตรคือกันครับพี่น้องพุ่นล่ะ แต่ว่าพื้นที่หมองนี้เพิ่นปลูกอันนี้เพิ่นเอาดินไม้มาถมด้วยครับพี่น้องเอาดินไม้มาถม ก็เป็นดินลูกรังแต่ว่าได้ผล ครับเพิ่นก็คิดว่ามันสิบ่ได้ผลแล้วเพิ่นก็เลยปลูกแบบว่านี่ครับก็สิบ่ได้วัดระยะห่างปานใดปีที่ปลูกเทื่อแรกนี่ครับ บางกอก็ห่างแน่บางกอก็ถี่แน่สำมาปีมาพันแล้วแต่สิคิดพ้อฝังแล้วแต่คือสิคิดพ้อปลูกหาละหม่องว่าห่างกอก็ห่างกันว่าซะว่าซั่น แต่ว่าหม่องใดห่างๆก็สิเป็นกอใหญ่ๆเด้ครับพี่น้องแต่ว่าดีอย่างนึงผมสังเกตบางบางนึงก็คือสวนนี่สิบ่มีหม่องตำตำหนิบ่เคยเป็นหยังจักเที่ยครับ สิบ่เคยเป็นโรคเป็นภัยสิบ่เคยอมน้ำ ก็แปลกอยู่เด้ครับพี่น้อง ดินลูกรังนี่สิบ่เคยอมน้ำสิบ่อมน้ำบ่ว่าถ้าสิเป็นสวนใดสวนตะกอนคือกันของพ่อแปลงนี่ครับสิบ่อมน้ำเลยครับ นี่ครับ ฝนเพิ่งเซาตกอยู่สามเดือนแค่นั้นเลยครับนี่ ฝนฝนเพิ่งเซาตกอยู่โอ้สามมื้อครับครับแต่ว่าค่าสวนนี่ได้อายุ ปีหนึ่งกับสองเดือนครับได้ได้สิบสี่เดือนพอดีพอดีพอดีกับเฮาสิเอาไปปลูกเด้อครับพี่น้อง ครับถ้าพี่น้องสนใจก็ทักมาคือเก่าโทรเบอร์โทรก็อยู่ข้างล่างคือเก่าหรือว่าสิโทรนี่ครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก ห้า หนึ่งครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก ห้า หนึ่งครับโทรมาครับถ้าอยากได้สายพันธุ์ถ้าพี่น้องอยากได้แบบว่าคันอยู่ไกลโอ้ยเอาจักกล่องจักหยังส่งให้ได้คือเก่าเด้อครับพี่น้องส่งให้ได้คือเก่า ส่งคือว่าส่งเฮานี่สิบ่ได้นับก่อเด้อบ่ได้นับหลุมแต่ว่าเฮาแยกหลุมให้แล้วคือเก่าแหละครับบาง ถ้าเป็นสวนจังซี่ก็จะได้อยู่ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแต่ว่าคันมันหลุมน้อย เฮา เฮาแยกไปตามลายตามเหลี่ยมของมันแล้วแยกไปตามมันอ่าเฮาก็เฮาเสียวแยกออกไปตามลายมันแล้วก็สิได้อยู่ประมาณจักยี่สิบแปดถ้าหลุมน้อยก็ได้สามสิบพุ่นล่ะครับแล้วถ้ากล่องเป็นคือว่าเฮาสิบรรจุให้มันเต็มกล่องไปเลยเด้อครับพี่น้อง บรรจุให้เต็มกล่องไปเลยสิบ่เกี่ยวกันกับว่าน้ำหนักเท่าใดก็แล้วแต่คือว่าทางสวนเฮาสิเป็นผู้เสียเองครับคือว่าคันพี่น้องเสียพันหนึ่งก็คือได้ได้ได้ค่าเลยครับกล่องหนึงนั่นแหละครับบ่ได้เสียค่าหยังอีกครับบ่ได้เสียค่าขนส่งบ่ได้เสียค่าหยังครับให้โอนเอาครับพี่น้องเบิ่งความงามครับพี่น้องบัดนี้เบิ่งความงามครับ ถ้าพี่น้องมาเอาอยู่สวนนี่มันสิได้ดีอย่างนึงก็คือ หยังว่าที่ครับพี่น้องคือเฮาสิได้เลือกเอา ได้เลือกเอาครับ ได้เลือกแล้วก็สิความงามก็สุดยอดครับพี่น้องได้เลือกแล้วก็ก็คือ ก่อน้อยก่อใหญ่แล้วแต่แล้วแต่พี่น้องสิเลือกเอาสามารถเอาอยู่สวนจังซี่ครับราคาก็แตกต่างกันไปหรือว่าพี่น้องสิเหมาเอาเลยจังซี่ก็ได้ครับเพิ่นก็ให้เหมาคือว่าสวนนี้เพิ่นสิบ่เคยสับหน่อจักเที่ย คือว่าปลูกไว้ถ้าเป็นสายพันธุ์โดยเฉพาะครับบ่ได้สับหน่อกินสวนสับหน่อกินก็มีครับคือว่าข่านี่ก็ต้องเฮาปลูกก็ต้องบริโภคอยู่แล้วครับต้องปลูกไว้ถ้ากินแต่ว่าเพียงแต่ว่าสวนที่ที่หมู่ผมเฮ็ดอยู่นี่คือว่าสวนไว้จะให้พี่น้องเอาไปปลูกเอาไว้จะเป็นสายพันธุ์เลยครับพี่น้อง ข่าสวนเฮาก็สิมีข่าแดงน้อยข่าเกษตรแดงน้อยข่าเกษตรแดงใหญ่ แล้วก็สิมีข่าเหลืองก็มีเด้อครับพี่น้องข่าเหลือง อันนี้ที่เฮาเห็นอยู่นี่ก็คือข่าเกษตรแดงใหญ่ครับ ปกติธรรมดากันหน้าฝนจังซี่บางคนก็ ถ้า บ่ยกร่องบ่ยกร่องก็ได้แต่ว่าคันดินเฮาต้องเบิ่งดีๆว่าดินเฮาเป็นเป็นดินอีหยัง ถ้าเป็นดินลูกรังแบบสวนของผมจังซี่ก็ อ่าก็สิดีอย่างหนึ่งมันสิบ่อมน้ำก็เป็นถ้าถ้าข่าอมน้ำมันสิบ่แตกหน่อเด้ครับ ให้ตายบ่ตายมันถึงบ่งามครับพี่น้องมันสิบ่แตกหน่อถ้าบ่แตกหน่อก็คือสิเฮ็ดให้ข่าเฮาสิบ่งามใบก็สิแหมใบก็สิไหม้คล้ายๆกับข่าห้อมสิตายนะครับพี่น้อง เอ่อกอก็สิบ่ใหญ่ลำก็สิบ่สดบ่ใสแบบนี้ ถ้าข่ามันอมน้ำจังซี่ครับ อ่าลำก็สิบ่แข็งแรงก็สิบ่มีผู้ใดได้ได้ได้ไปปลูกแม่นขายเพิ่นก็บ่ซื้อครับ แม่นซื้อก็จักสิซื้อไปหยังล่ะครับเพราะว่าเฮาไปปลูกก็มอแต่ทางสิตายถ้าข่ามันอมน้ำถ้าใบมันไหม้มันเหลืองจังซี่ครับ ถ้าใบแบบนี้แบบเขียวสดลำแดงองตรงแบบนี้ครับเอาลงไว้ไสก็เกิดครับดินสภาพใดก็ปลูกได้หมด ข่านี่เด้อครับพี่น้องข่าบางพี่น้องบางคนถามมาว่าเฮาปลูกยามใดปลูกฤดูใดมันจังสิดีปลูกยามฝนได้บ่ปลูกยามหนาวได้บ่ปลูกยามแล้งได้บ่ เอ่อผมทำความเข้าใจกับพี่น้องเด้อครับข่านี่ปลูกได้ทุกฤดูกาลเด้อครับบ่ได้สนบ่ได้เกี่ยวแต่ว่าขอแต่ว่าให้น้ำเฮาพร้อม ข่านี่ต้องการน้ำตลอดเด้อครับแต่ว่าบ่แม่นให้น้ำหลาย ให้ความชุ่มความชื้นอยู่ตลอดเด้อครับพี่น้องสองมื้อสามมื้อถ้ายามแล้งจังซี่เฮาก็ ให้น้ำเที่ยนึงจังซี่ครับแต่ว่าอย่าให้หลายให้เพียงพอประมาณ ถ้าให้หลายนี่แต่ว่าคันหน้าฤดูแล้งแฮ่ง แฮ่งแตกหน่อดีครับพี่น้องแต่สมมุติว่าเฮาสิเอาหน่อจังซี่ครับแตกหน่อดีครับบ่ว่าถ้าสิเป็นข่าหยังข่าเกษตรแดงน้อยข่าเกษตรแดงใหญ่ถ้าเป็นหน้าแล้งหรือว่าหน้าหนาวนี่ถ้าเฮาเฮ็ดดีๆจังซี่ครับปุ๋ยก็บ่ต้องใส่หลายเด้อครับพี่น้องปุ๋ยก็บ่ต้องใส่หลาย เฮาสิเน้นแต่ปุ๋ยเคมีโอ้เฮาสิเน้นตั้งแต่ปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีเฮาบ่ต้องใส่หลายเด้อครับโดนๆเฮาก็จังใส่เทื่อนึง อ่าเฮาก็เบิ่งสภาพข่าเฮาพร้อมว่ามันสดมันใสว่ามันชื้นบ่มันหงอยมันเหงาบ่ถ้ามันหงอยมันเหงาจังซี่เฮาก็เอาใส่แหน่นิดหน่อยโรยๆรอบโลกกอครับพี่น้องอย่าใส่หลาย แต่ว่าเน้นแต่ว่าขี้งัวขี้ควายขนลงใส่แกบนู่นขนลงใส่ลงใส่แต่ว่าอย่าใส่ในกอเด้อครับใส่รอบๆกอเพราะว่าหากมันสิอยู่รอบๆกอพี่เด้ครับมันสิ ซึมซับไปของเพิ่นเองแหละครับเพราะน้ำถึกน้ำถึกหยังแล้วซึมไปของของเพิ่นเองมันก็สิงามใบมันก็สิเขียวหน่อก็สิแตกดีครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องสนใจก็โทรมาเลยครับบ่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ข่าเกษตรแดงน้อยบ่ว่าข่าเกษตรแดงใหญ่จังซี่ครับส่งทุกมื้อเด้อครับส่งทุกมื้อ ส่งทุกมื้อ พี่น้องทำความเข้าใจกับพี่น้องคือว่ากล่องละพันจังซี่ก็สิได้เต็มกล่องเลยครับกล่องใหญ่สุดกล่องเบอร์หนึ่งครับกล่องเบอร์หนึ่งคือกล่องใหญ่สุดอ่ายัดเข้าไปเต็มๆมันสิบางกอบางกล่องสิก็สิได้อยู่สามสิบหลุมบางกล่องก็มันก่อใหญ่ก่อใหญ่ที่เฮาแยกแล้วมันใหญ่มันสามลำสี่ลำก็มีเลยครับก่อแต่ละก่อนี่ครับมันมันสิเงาใหญ่สิก็สิยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแต่ว่าน้ำหนักมันบ่เกี่ยวน้ำหนักหนักเท่าใดก็ ก็ก็บ่สนครับคือว่าทางสวนเฮาสิรับผิดชอบเองเฮาสิเป็นผู้ใช้จ่ายเองครับค่าขนส่งค่าพัสดุพัสดุจังซี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องเด้อผู้ใดยังบ่ทันได้ติดตามก็กดติดตามให้แน่เด้อครับ บ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามให้นำแน่จักหน่อยแน่ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้ให้ตลอดมาบ่ว่าสิเป็นอ่าพี่น้องที่สั่งค่านำจังซี่ล่ะครับพี่น้องให้เจริญเจริญครับ ให้อยู่ดีมีแฮงครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับโอ้ยงามหลายพี่น้องอ่อนซ้อน